สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม มื้อนี้สาวนครพาเลาะสิพาพี่พาน้องมาหาไซเบ็ดครับ มันหอนย่ามไซเบ็ดแล้วครับพี่น้องเขาเขียวแล้วครับ เขาเขียวขจีแล้วครับฝนก็ตกหลายเทื่อแล้ว มื้อนี้ผมเลยสิพาพี่พาน้องมาหาไซเบ็ดเบิ้งครับ ผมก็หา ไม้ไปเรียบร้อยแล้วครับเฮาปักเบ็ดไว้แล้วแต่เฮายังบ่ใส่เหยื่อครับผม ว่าสิส่วนพี่ส่วนน้อง ไปใส่เหยื่อน้ำกันครับผม ไปครับ มาเบิ่งไม้แรกของเฮาครับ เบ็ดหลังแรกของเฮาเบิ่งไม้ของเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ ผมกับปักไว้แล้วครับ ปักไว้แล้วหากแกงท่านไหนใส่เหยื่อทั้งไหนใส่หยังครับ ไม้แรกของเฮาครับ เบิ่งส่งเป็นตะมีปลายได้ครับพี่น้องทางนี้ก็เขียวครับเขา หลังแรกของเฮาครับพี่น้อง เหยื่อเฮาเฮาใส่เหยื่อแมงเม่าได้ครับ พี่น้องเห็นบ่แมงเม่า แมงเม่าที่เพิ่นไปขุดอันอยู่น้ำเป็นโพนแมงเม่านะครับ บ่แม่นแมงเม่าที่บินตามหลอดไฟเด้อครับ นี่ครับ แมงเม่า มันมีอันนี้ลูกอ่อนมันครับ แล้วก็ที่เป็นปีกแล้ว เป็นปีกแล้วก็มีครับพี่น้องนี่ แมงเม่าครับ ครับบาดเฮาสิลองใส่เบิ่งครับ พอผมก็หาใส่เทื่อแรกครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับ อยู่แถว อยู่แถวบ้านผมเพิ่นใส่แต่เหยื่อแมงเม่าครับ ถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทครับ ถุงหนึ่งก็ร้อยตัวครับ เฮาก็ใส่ลงไปเลยหมานไม่หมานยังไม่รู้ ใส่เหยื่อจมๆนะครับถ้าใส่เหยื่อร้อยมัน หลังต่อมาครับพี่น้อง เบ็ด มื้อนี้เฮาเอาเบ็ดมาสามสิบห้าหลังครับ เอามาลองใส่เบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม ผมลืมบอกไปครับ ถ้าเฮาใส่เหยื่อจมนั่น อาศัยปลาดุกครับพี่น้อง ถ้าใส่เหยื่อลอยนะ ปลาคอมันจะกินกับปลาเข็งครับ แต่ว่าเหยื่อจมกับปลาเข็งก็กินคือกันล่ะครับ ปลาเข็งแถวผมหลาย แต่ว่าเฮา ใส่เบ็ดเอาปลาดุกครับ เฮาเลยต้องเฮ็ดจมๆไว้ ไปครับ วิธีใส่เหยื่อเด้อครับพี่น้องวิธีใส่เหยื่อของผมเด้อครับ วิธีใส่เหยื่อของผมนี่ เอาสิเกาะ เกาะตั้งแต่ข้อพี่เด้อครับพี่น้อง เกาะตั้งแต่ข้อแมงเม่าพี่ครับลงไป เกาะลงมา เกาะลงมาแล้วก็ ให้ ปลายหมากเบ็ด มาโผล่อยู่หางพอดีครับโผล่อยู่หางแมงเม่าพอดี มันก็สิเป็นนั่นนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มคำแล้วครับพี่น้อง ใส่จมๆครับอ่า มัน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 ครับ หลังสุดท้ายของเขาแล้วครับพี่น้อง ครับหลังสุดท้ายแล้ว พอดีมืดครับพี่น้อง พอดีมืด เขา ใส่เตเวทหลายมันกะ ปลาเข็งมากับมากินเหยื่อเขาเหมือนครับเพราะว่าเขาเป็นเหยื่อแมงเม่าครับ ใส่กะว่าจริงๆใส่สุ่มๆพอดีมื้อนี้ผมใส่เตเวทจักหน่อยครับ จริงๆหันเข้าไต่ไฟใส่นะ ไต่ไฟใส่นะพอดีครับพี่น้อง อ่า มันมันครับ หลังสุดท้ายเขาก็ใส่แล้วแล้วครับพี่น้อง บาดนี้เขาก็ถามมายาม น้ำกันอีกจัก บางเครื่องชั่วโมงครับบางเครื่องชั่วโมงเขาจังมายามครับให้มันมืดมืดถึงหน่อยเขาก็จังมายามเพราะว่า แมงเม่ามันสิหลอนเร็ว ปลาสิกินเร็วปลาเข็งสิกินเร็วเขาต้องฝ่ามาใส่ครับเพราะว่า ปลาดุกมันสิมากิน ช้ากว่าปลาเข็งครับเพราะว่า ปลาดุกก็สิเห็นเหยื่อปลาเข็งเห็นเร็วกว่าครับเอาต่อฟางมาใส่ครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาเข็งสิกินมดหลอนมดเท่ากะ ฟางมาใส่ครับ ไปครับบัดนี้ทาพ่อกันเทีเดียวบัดยามเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปครับพี่น้องครับผม เอาไปยามเบ็ดกันครับ นี่สองทุ่มแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปยามเบ็ดกันถึงเวลายามเบ็ดแล้ว เป็นยังไงครับหลังแรกของเฮา เป็นยังไงบ้าง โอ้เหียหลอนครับพี่น้อง หลังที่สองเด้ คือเงียบกริบแท้ โอ้เหียยังอยู่ครับ เบื้องหลังต่อไปครับ มีปลาไหมเอ่ย คือเงียบกริบแท้ เอ้า โอ้ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งครับพี่น้อง แต่ว่าผมสิบ่เอามานะครับผมสิปล่อยไว้นี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวสิให้ปลาคอมากินอีกเทื่อนึงครับ เบื้องหลังต่อไปเฮ้าครับ มีไหมเอ่ยนี่ก็ได้ เงียบกริบเงียบหล่อนครับ มาหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้ทำไมเงียบจังเลย ฮันพี่น้องครับมีปลา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปใส่แล้ว ใส่แล้ว เงียบแท้คิดเงียบเงียบตัวนี้ หนูครับฮันฮัน มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรก แต้มแรกครับแต้มแรก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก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  ว้าวปลาดุกครับผม เสร็จแล้วครับนี่ แต้มหนึ่งของเฮาครับพี่น้อง ปลาดุกสวยๆครับปลาดุกสวยๆ ว้าว หลังนี้เป็นยังไงเนาะเงียบเถอะ ฮ่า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  ปลาเข็งปลาเข็ง แมนบ่แมนบ่เอาเอาบ่แมนบ่แมนบ่แมนครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก ว้าว เห็นปะ หนึ่งสองปุ๊บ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  ปุ๊บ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 หนึ่งสองเอ้ยอ่ะ อืม นี่ครับปลาดุกครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งแต้มหันหันหัน เหลืองงามขนาดครับพี่น้อง นี่ เหลืองงามครับเหลืองงาม เห็นหลังเงียบๆครับปลาดุกคือกินเงียบนะครับเนาะ บ่มันกลืนเบ็ดผมพร้อมบ่แม่นอีหลี กลืนเบ็ดพร้อมโอ้ย เจ้านี่คือกลืนเบ็ดผม อ่าสองแต้มเนาะพี่น้องมันมันปลาดุกครับผม นึกว่าสิบ่มีครับเป็นเงียบๆครับ เสียงปลากินเบ็ดครับพี่น้อง ปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดอีกหลังหนึ่งหออยู่สิวะ เดี๋ยวเด้อ มาหากันเด้อ โอ้นี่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  แม่หลังนี่ป่าวะ แม่หลังนี่ป่ะพี่น้องฮ่าแม่นี่ดิแม่นี่ดิ ฮัน โอ้โห ปลายังปลายัง เดี๋ยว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 อุ้ย ยะ ถอดต้องถอดขั้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเบิ่งกันนะปลายัง ปลาอะไรปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกอีกแล้วมันมันครับโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห ปลาดุกครับหนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ยปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง หยุดเลยนะหยุดเลยนะนี่ หยุดให้พี่น้องเบิ่งดู งามๆครับ ห่าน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  ปลาดุกครับปลาดุก สวยมาก แต้มที่สามของเขาครับ อือ งาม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  อืม งามครับพี่น้อง โอเคโอเคเดี๋ยวผมปลดกันครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนผมปลดก่อน อืมมันมันอยู่ครับพี่น้องนี่ ปลาดุกครับ นี่นี่งามงามด้วยครับพี่น้อง สามตัวสามแต้มครับกับกระปูตัวหนึ่งครับ <laughs> ไปครับไปครับ อืม เสียงปลากินเบ็ดครับพี่น้อง กำลังเสียงเมื่อครับ นี่เสียงปลากินเบ็ดครับ ไปครับ หลังไหนเนาะ ปลากินเบ็ดเท่าอยู่บ่ นี่พ่อนี่พ่อ ดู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 อยู่ปลาเข็งครับมันนี่ โมแมนโมแมน หลังไหนครับหลังไหน เสียงปลากินเบ็ดนี่ หลังนี้บ่พี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่นครับหลังนี้ปลาเข็ง หลังนี้สั้น มันหลังสุดท้ายบ่พี่น้อง หลังสุดท้ายบ่ครับ โอ้โหพี่น้อง เบ็ดคือเป็นจังซี่ครับ เบ็ดคือเป็นจังซี่ครับพี่น้อง ฮัน เบ็ดผมก็งอจังซี่วะ หึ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  หึหึหึ หึหึ โอ้ แม่นแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ปลาคอปลาคอ เดี๋ยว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  หึ ปลาคอปลาคอพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนโอ้โหโอ้โห ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนมาปินมากินปลานี่ผมครับ ไอช่อนครับไอช่อน ว้าว ดึงจนงอเลยครับพี่น้อง ผมว่าอยู่ เดี๋ยวผมคือโข่งแล้วนี่วะ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาปลาก่อนครับเอาปลาก่อน เปล่าไปครับพี่น้องเปล่าไป เปล่าไปครับเปล่าไป เด็ดที่เสียวะ เด็ดที่เสียวะ ล้างนี่ บ่แม่นครับ นี่เสียงปลากินเบ็ดครับพี่น้อง เสียวะ เสียเนาะ ล้างนี่ปะ ล้างนี่ปะล้างนี่ปะ อันนี้ก็เข็งยังอยู่ครับ อีกหลังนึงอีกหลังนึง เอา เอา นั่น ปลาอย่างวะ ปลายังครับปลายัง โอ้ เลื่อยครับเมื่อกี้นี่ยางเลื่อยยางเลื่อย ไอ้ยานี่ไง ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนใส่งามๆครับน้อง ไอช่อนใส่งามๆครับ โอ้ กำลังงามเลยครับช่อนนี่ อืม นี่ นี่ครับพี่น้องอืมสองตัวครับ ปลา ปลาคอสองตัวครับปลาปลาเข็งตัวหนึ่งครับพี่น้อง มารอบรอบที่สองครับ เดี๋ยวผมก็ย้ายเบ็ดลงมาไว้ข้างล่างนั่น <coughs>